เนี่ยครับ เราฝากชีวิตกับคนคนนี้นะ
แกไม่ได้
ฝากชีวิต
จะไปยังไงยังไงก็อยู่ที่คนคนนี้
ใช่จะไปเองดีไม่ดีก็อยู่ที่เขาเลยฝากเอาฝากไว้ด้วยนะพี่
ครับผม
ฝากทุกคนด้วยนะเนี่ยลูกพี่เรา
ไปโน่นเลยนะทำเลสอ ขึ้นเขาไปน่ะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าเรา มันเวลามันน้อยนะเราจะไปถึง พาไปเที่ยวโคราชเลย
ถ้าไปติดว่าเวลาน้อย
ถ้าไม่ติดว่าเวลามันน้อยเนาะ
น้อยว่ะ
พาไปเที่ยวโคราชเลย
น้อย
ไปไม่ได้หรอก
ไม่ได้กลับมาก็มืดแล้ว
ถ้าตอนนี้อยู่ที่ปราจีนนะ
ใช่ใช่
เพราะว่า
โอเค
โอเค
ตอนนี้อยู่ปราจีนนะ
อาจารย์เขาอยากให้ไปโน่นวันนี้เคยที่เนี่ย
เหรอ
โอ้ยจากอีกหน่อยก็ถึงโคราชแล้วนะ
ไม่ถึง
<laughs> อยากให้เราไป
ถ้าตอนนี้อยู่ปราจีนไปได้อยู่ เสร็จปราจีนประมาณเที่ยงวิ่งขึ้นเขา
บอก ไว้คราวหน้านะจะไปอีก
ก็ประมาณชั่วโมงกว่า
ไว้คราวหน้าพาไป
ไปขามไม่ได้สอบ
เราอยากไป
ประมาณ 3-4 โมงเย็น 3 โมงเย็น
เพราะว่าท่านอยาก ให้คนไปดูไงแล้วแกก็ช่วยกันรักษา สวยอยากให้คนไปเห็น เราอยากไป